ปลาตะเพียนต้มเค็มหวานค่ะ เป็นเมนูที่หากินยาก แต่แม่บ้านจะมาบอกวิธีทำให้ค่ะ ใครไม่มีปลาตะเพียนก็ใช้ปลาทูสดได้ค่ะ วัตถุดิบมีตามที่ขึ้นหน้าจอให้ค่ะ ถ้าใครจดไม่ทันก็แคปหน้าจอหรือแชร์โพสต์เก็บไว้ดูค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยตำพริกไทยดำค่ะ พอละเอียดดีเราก็ใส่รากผักชีลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ตำทุกอย่างให้ละเอียด นี่ค่ะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วพักไว้ก่อนค่ะ นำตะไคร้และรากผักชีมาวางก้นหม้อ เพื่อไม่ให้ปลาเขาติดก้นหม้อนะคะ ปกติเขาจะใช้อ้อยวางค่ะ วันนี้แม่บ้านไม่มี เสร็จแล้วเราก็วางปลาตะเพียนที่เราล้างสะอาดดีแล้วลงไปค่ะ ไม่ขอดเกล็ดนะคะ ใส่ทั้งเกล็ดเลยค่ะ เวลาต้มเกล็ดเขาก็จะนิ่ม นี่ค่ะ เรียงแบบนี้ค่ะ เรียงเสร็จชั้นแรกเราก็ใส่สับปะรดลงไป สับวางแบบนี้ค่ะ ปลาเขาจะได้ไม่ติดกันค่ะ สับปะรดแม่บ้านใช้ลูกเล็กประมาณ1ลูกค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็โรยรากผักชีลงไปอีกค่ะ เสร็จแล้วก็วางปลาที่เหลือค่ะ ปลาตะเพียนถ้าได้ตัวเล็กกว่านี้ก็จะดีนะคะ แม่บ้านหาซื้อไม่ได้ค่ะ ใครไม่มีปลาตะเพียนก็ใช้ปลาทูสดได้นะคะ ปลาตะเพียนถ้าตัวเล็กเขาก็จะเปื่อยนุ่ม ก้างนุ่มดีกว่าปลาตัวใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ เอาสับปะรดสับวางเหมือนเดิม สับปะรดก็ช่วยให้เปื่อยเร็วขึ้นด้วยค่ะ ใส่รากผักชีลงไป เสร็จแล้วเราไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ผัดสามเกลอค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย สามเกลอก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ที่โขลกรวมกัน ผัดจนหอมดีเสร็จเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ กะปริมาณให้พอท่วมปลาที่เรามีในหม้อที่เราเรียงไว้นะคะ ใส่เกลือปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก ค่อยๆปรุงนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนดมะพร้าวอะไรได้หมดเลย เราค่อยๆปรุงค่อยๆชิม ให้ได้ออกรสเค็มเปรี้ยวหวาน น้ำปลาน้ำตาลแต่ละบ้านก็เค็มหวานไม่เหมือนกันค่ะ ต้องใช้วิธีชิมดูค่ะ ปรุงไปชิมไปค่ะ นี่ค่ะ พอเขาละลายทุกอย่างละลายเข้ากันดีหมด เราก็จะตักมาชิมก่อน รสชาติต้องเข้มข้นหน่อยนะคะ เวลาใส่ปลาแล้วจะพอดีค่ะ นำน้ำที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เทลงใส่ในหม้อปลาค่ะ นี่ค่ะ น้ำพอดีท่วมปลาเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำลงตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ เติมน้ำให้ท่วมมาอีกประมาณสัก2นิ้วค่ะ ปลาก็ลอยขึ้นมาค่ะ คนโบราณเขาก็จะใช้อ้อยขัดอีกทีไม่ให้ปลาลอย ไม่มีก็ไม่ต้องขัดค่ะ ปิดฝาค่ะ ต้มประมาณ 8 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ คอยดูเรื่อยๆ ถ้าน้ำแห้งให้เติมน้ำต้มต่อไปทำแบบนี้จนปลาก้างเปื่อยนุ่มดีนะคะ ครบเวลาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เปิดออกดูได้ประมาณนี้เลยนะคะ สีสวยงามตามธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ใส่ซอสใดๆ เสร็จแล้วเราจะไปตักใส่จานกันค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ราดน้ำสักหน่อยค่ะ ใครชอบทานน้ำก็ตักน้ำเยอะๆค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ เค็มเปรี้ยวหวานกำลังดีค่ะ เนื้อนุ่มเปื่อย ก้างนุ่มเลยนะคะ ใครหาปลาตะเพียนไม่ได้ก็ใช้ปลาทูสดเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ